สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมพี่ถังสั่งลุยคนเดิมเลยนะฮะ วันนี้เรามีแนวทางฟุตบอลมาให้รับชมกันอีกแล้วนะฮะ เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มคู่แรกกันนะ เมื่อวานในกลุ่มนะฮะ เราพลาดไปแค่คู่เดียวนะ ก็คือคู่ของทางฝั่งบาเลนเซียนะที่ไปพลาดให้กับทางฝั่งของลาสพาสไปสองประตูต่อสามนะฮะ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะ มาตามตัวนี้ตัว V ของเราในกลุ่มนะฮะ ก็อย่าลืมครับแอดไลน์ที่ไลน์แอด เอส ที พี หกเก้า นะครับ คู่นี้นะครับ ระหว่างเรอัลมาดริดกับดอร์ทมุนด์นะ คู่นี้จะเป็นตัวเน้นตัว V ของเราในกลุ่มนะฮะ ก็เข้ามาตามกันในกลุ่มได้เลยนะครับ เป็นการ rematch นะ นัดชิงนะฮะ เมื่อปีที่แล้วนะครับ เรามาเริ่มคู่แรกที่ทางฝั่งของปีศาจแดงดำฮะ อย่างเอซีมิลานฮะ จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคลับบรูซนะ คู่นี้ฮะจะเตะกันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ทางฝั่งของแฮนดิแคปราคานะ เปิดมาให้ทางฝั่งของมิลานนะครับ เป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับ กำแพงสูงต่ำนะครับ เปิดใหม่ที่สามลูกนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะ เรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ ทางฝั่งของเอซีมิลานนะ ลูกทีมของเปาโลฟอนเซกานะครับ นัดนี้เขาจะไม่มีทางฝั่งของอเลสซานโดรฟลอเรนซีนะ คาราเบียฮะ อิสมาเอลเบนนัสเซอร์นะ แล้วก็แทมมี่อับราฮัมนะฮะ ที่มีอาการบาดเจ็บนะ วันนี้ก็น่าจะมาในระบบฮะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ มีผู้รักษาประตูเป็นไมค์แมยองฮะ แนวรับสี่คนนะ มีติโอเอนดังเดสมีแกบเบีย มีโตโมรี่ แล้วก็เป็นเอเมอร์สันอารอยอนะ คู่มิดฟิลด์ฮะเป็นอาไรเซอร์จับคู่กับโฟฟาน่านะ มีรูเบนลอฟตัสชิกฮะเป็นตัวทำเกมนะ ทางฝั่งซ้ายใช้เป็นอาราฟาเอลเรอัลฮะ ทางฝั่งขวาเป็นคริสเตียนพูริซิกนะ แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้านี่จะเป็นอาวาโรโมราต้านะครับ ทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับ อย่างคลับบูสนะ ลูกทีมของนิกกี้ไฮเยนนะฮะ นัดนี้เขาจะไม่มีทางฝั่งของกุสตาฟเนลสันนะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ แต่ผู้เล่นตัวหลักตัวอื่นก็ยังอยู่กันครบนะ อย่างวานาเคนนะฮะ โทลิสนะฮะ แล้วก็เป็นสโครัสก็พร้อมที่จะลงสนามในนัดนี้นะครับ เรามาดูทางฝั่งของมิลานกันก่อนนะครับ ห้า นัดหลังสุดนะ เขาชนะ สาม แพ้ สอง นะครับ นัดล่าสุดนะ ก็เพิ่งเปิดบ้านชนะทางฝั่งของอูดินิเซ่มา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผลงานในบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ ห้านัดหลังสุดนะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ ก็คือการเปิดบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลนะในศึก ยู ซี แอล นี่ฮะ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ทางฝั่งของ ทีมเยือนกันบ้างครับ อย่างคลับบูสนะ ทีมเยือนนะครับ ห้านัดหลังสุดนะ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ ผลงานในการเล่นเกมเยือนของพวกเขานะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะ นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะทางฝั่งของเวสเตอร์โลมา สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ฟุตบอลคู่นี้นะ ถ้าให้ผมมองนะครับ น่าจะเป็นฟุตบอลที่สู้กันสนุกนะครับ ทางฝั่งของมิลานก็เน้นเกมมารุกอยู่แล้วฮะ คลับบูสนะ ตอนนี้แนวรับของพวกเขาก็ถือว่าไม่ค่อยดีเลยนะครับ เสียประตูเกือบทุกนัดนะ นัดนี้ฮะขอเลือกเชียร์ฮะที่สกอร์สูงนะครับ สาม ลูกนะครับ จัดหนักจัดเต็มเลยฮะคู่นี้ มาต่อกันคู่ที่สองนะครับ จะเป็นทางฝั่งของ อาร์ เอส โมนาโกฮะ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชเวนาเชเวด้านะ หรือว่าเรสตาเบลเกรดนะฮะ คู่นี้ครับราคาเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านนะ อย่าง อาร์ เอส โมนาโกนะครับ เป็นต่ออยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งเลยนะครับ เรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่ง อาร์ เอส โมนาโกก่อนนะครับ ลูกทีมของอดอล์ฟ ฮุตเตอร์นะตอนนี้ฮะเขาจะไม่มีทางฝั่งของโมฮัมเหม็ดซาลิซูนะฮะ อีดานดียุบ แล้วก็เป็นฟอร์เรรินฮะโบโลกันนะที่มีอาการบาดเจ็บนะ แต่ว่าตัวสำคัญตัวอื่นก็อยู่กันครบฮะ อย่างคามาร่าซากาเรีย มินามิโนะนะ เบนเซ็กเฮีย แล้วก็เอมโบโลก็พร้อมที่จะลงสนามนะครับ มาดูทางฝั่งของเลสตาเบลเกตกันบ้างนะครับ ลูกทีมของวลาดานมิโลเจวิกนะฮะ นันนี้เขาจะไม่มีทางฝั่งของมิโมวิกนะฮะ แล้วก็อีวานิกนะที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะ วันนี้ก็น่าจะนำทัพมาโดย เอ็น ดี เอ นะครับ คู่นี้ครับเคยเจอกันมา สอง ครั้งนะ เมื่อปีที่แล้วนะครับในศึกยูโรปาลีกนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของ อาร์ เอส โมนาโกฮะที่ชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะฮะ กลับมาเตะที่บ้านนะทางฝั่งของโมนาโกฮะก็ ยิงประตูถล่มทลายนะชนะไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ เรามาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ ทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ ทางฝั่งของ อาร์ เอส โมนาโกนะ ห้า นัดหลังสุดนะฮะชนะ สาม เสมอ สอง นะครับ นัดล่าสุดนะเขาเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับลีนมาฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ นัดนั้นเขาโดนใบแดงด้วยนะครับ ทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับ อย่างเรสตาเบลเกรดนะหรือว่าเชเวนาเชเวด้านะครับ ห้านัดหลังสุดนะ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับ คือการบุกไปแพ้ให้กับทางฝั่งของอินเตอร์มิลานฮะมา สี่ ประตูต่อศูนย์เลย ผลงานในบ้านของทั้งสองทีมนะ ทางฝั่งของโมนาโกฮะชนะ สาม เสมอ สอง นะ ทางฝั่งของ ทีมเยือนบ้างฮะ อย่างเซเวนาเชเวด้านะฮะชนะ สาม แพ้ สอง นะครับ แต่การชนะ สาม ครั้งคือ สาม ครั้งหลังสุดฮะชนะรวดมาเลยนะครับ นัดนี้ฮะผมมองว่านะด้วยภาษีนะครับ แล้วก็โมเมนตัมทีมของโมนาโกตอนนี้นะ เป็นทีมที่ฟอร์มกำลังดีในลีกนะฮะ ตอนนี้อยู่อันดับที่สองนะ เพิ่งโดนทางฝั่งของปารีสแซงไปนะครับ อันนี้ฮะผมขอมองไปที่เจ้าบ้านนะ ในราคาต่อฮะ หนึ่งลูกควบ หนึ่งลูกครึ่งนะครับ มาครับมาต่อกันที่คู่ที่สามนะ จะเป็นทางฝั่งของยูเวนตุสฮะ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตุ๊ตการ์ดนะครับ คู่นี้ครับ ราคาเปิดมาให้ทางฝั่งของยูเว่นะ เป็นต่อนะฮะ อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับกำแพงมองบนนะฮะ อยู่ที่ สอง ลูกครึ่งนะ หรือว่าตอนนี้ไหลไปเป็น สอง ลูกครึ่งควบสามแล้วนะครับ เรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของ ทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ มาดูทางฝั่งของยูเว่กันก่อนนะฮะ ลูกทีมของเตียโกมอตต้านะฮะ นั่นนี่ฮะ เขาจะไม่มีเกโกริโอนะที่ติดโทษแบนนะฮะ แล้วก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอีกประมาณ สองสาม คนนะ อย่างคูปไมเนอร์ อย่างเบรเมอร์ แล้วก็เมลิกนะฮะ ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะ วันนี้ก็น่าจะมาในระบบเกมของเขา สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ มีผู้รักษาประตูเป็นเปรินนะฮะ แนวรับก็มีกาลูลูฮะ มีกัตตินะ มีซาวน่านะครับ ตรงกลางมีฟาจิโอลี่ โลคาเตลลี่ ลินดิสนะฮะ กัมเบอาโซ แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าจะเป็นดูซานวลาโฮวิกนะฮะ ทางฝั่งของทีมเยือนบ้างฮะอย่างสตุ๊ตการ์ดนะฮะลูกทีมของเซบาสเตียนโฮเนสนะฮะ นั่นนี่ฮะเขาจะไม่มีทางฝั่งของซากาดูนะฮะ ไรมุนฟูริสนะฮะแล้วก็จะเป็นนาเตนะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ว่าตัวดักตัวสำคัญตัวอื่นก็ยังอยู่กันครบนะอย่างอุนดาครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมชาติเยอรมันเมื่อพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมานะแล้วก็ส่วนหน้าตัวเป้าฮะอย่างเดเมียโรวิกก็พร้อมที่จะลงสนามนะครับนัดนี้นะ เรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทางฝั่งยูเว่กันก่อนนะครับนัดหลังสุดนะชนะสามเสมอสองนะครับในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดนะก็เพิ่งบุกไปชนะทางฝั่งของอาร์เบไลป์ซิกมาสามประตูต่อสองนะนั้นเขาโดนใบแดงด้วยนะฮะแต่ก็ชนะมาได้นะในลีกนัดล่าสุดฮะก็เพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะทางฝั่งของลาซิโอมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมฮะลูกทีมของมอตต้าตอนนี้นะ ผลงานการเตะในบ้านครับห้านัดหลังสุดของยูเว่นะชนะสองเสมอสามยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทางฝั่งของยูเว่นะ ก็ถือว่าแข็งแกร่งครับในบ้านของยูเว่ตอนนี้ มาดูผลงานนะครับของทางฝั่งทีมเยือนมาให้อย่างสตุ๊ตการ์ดนะครับห้านัดล่าสุดนะเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสี่ แพ้หนึ่งนะครับก็คือการบุกไปแพ้ให้กับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกฮะมาสี่ประตูต่อศูนย์เลยผลงานในการเล่นเกมเยือนของเขานะก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะห้านัดหลังสุดนะชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ นัดนี้ครับผมมองว่านะ ทั้งคู่นะครับไม่เคยเจอกันนะแล้วตอนนี้ยูเว่อยู่ในโมเมนตัมที่ดีฮะเกมรุกกำลังจัดจ้านเลยนะครับแนวรับก็ถือว่าใช้ได้ฮะแต่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะสำหรับยูเว่นะครับแต่ทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ดฮะแนวรับของพวกเขานะหลังๆมานี้ถือว่าไม่ดีเลยนะครับห้านัดหลังสุดนะที่เขาเสมอมาฮะสี่เกมนะแล้วก็ไปแพ้ทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับเขาเสียประตูกันทุกนัดเลยนะไม่ว่าจะเจอทีมเล็กทีมใหญ่นะเจออูมฮะแล้วก็ไปในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเจอสปาร์ตาปาร์คนะเขาก็เสียประตูนะครับ นัดนี้ฮะผมขอเลือกเชียร์ฮะที่สกอร์สูงฮะสองลูกครึ่งนะครับ มาต่อที่คู่ที่สี่นะครับจะเป็นทางฝั่งของปารีสซานแชร์แมงฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางฝั่ง พี เอส วี ไอ โอเฟน นะครับคู่นี้ฮะแฮนดิแคปราคานะเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านนะฮะอย่างปารีสนะฮะเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะ กำแพงมองบนฮะตอนนี้ฮะเปิดมาอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับเรามาดูผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนนะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามในวันนี้นะ ทางฝั่งของปารีสนะลูกทีมของหลุยส์เฮนริเก้นะที่กำลังตามหาความสำเร็จในถ้วยนี้อยู่นะครับตอนนี้ฮะเขาจะไม่มีทางฝั่งของโคโลโมอานี่นะลูก้าเอร์นันเดสนะฮะแล้วก็คิมเพมเบ้แล้วก็อีกหนึ่งคนนะก็คือกอนซาโลรามอสนะครับ วันนี้ก็น่าจะมาในระบบเก่งของเขาฮะ สี่ สาม สาม นะฮะ มีผู้รักษาประตูนะเป็นจารุจิตดอนนารุมมานะฮะแนวรับสี่คนนะมีเมนเดสมีปาโชมีมาควินยอสแล้วก็มีอาซาฟฮาคิมมี่นะตรงกลางฮะสามคนฮะมีเนเวสมีวิตินยาแล้วก็มีไซเอมิลี่นะฮะสามประสานในลูกฮะเป็นบาโคล่าทางฝั่งซ้ายฮะอุสมันเดมเบเล่ทางฝั่งขวานะวันนี้ศูนย์หน้าตัวเป้าฮะน่าจะใช้เป็นมาโกอาเซนซิโอนะครับ ทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับ อย่าง พี เอส วี ไอ โอเฟน นะลูกทีมของปีเตอร์บอสนะนัดนี้เขาจะไม่มีทางฝั่งของเซอร์จิโนเดสนะฮะจอร์ดี้ชลอตเทนนะโจอี้เวอร์เมียนะแล้วก็เป็นเออร์วิงโลซานโนนะครับ แต่ผู้เล่นตัวอื่นก็อยู่กันครบนะวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันนะมีผู้รักษาประตูเป็นเบนิเตสฮะแนวรับก็มีฟามิงโก้ฮะมีบอสคารี่นะตรงกลางมีไซบารีทิวแมนแล้วก็เป็นทิวนะครับสามประสานในลูกฮะจะเป็นแรงเป็นเดยองแล้วก็เป็นบากาโยโก้นะครับนัดนี้ มาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทางฝั่งปารีสกันก่อนนะครับลูกทีมของลุยเฮนริเก้นะ ห้านัดหลังสุดนะฮะชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับการที่เขาแพ้นะก็คือการบุกไปแพ้ให้กับทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมานะฮะสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าผลงานในบ้านของพวกเขานะก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับทางฝั่งของปารีสนะห้านัดหลังสุดฮะชนะทั้งหมดห้านัดเลยนะครับยิงประตูไปได้ถึงสิบเจ็ดประตูเลยนะทางฝั่งของปารีสนะ มาดูผลงานทางฝั่งของทีมเยือนมาให้อย่าง พี เอส วี ไฮโอเฟนนะครับห้านัดหลังสุดนะชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับการที่เขาไปสะดุดเสมอนะก็คือการเปิดบ้านเสมอให้กับทางฝั่งของลิสบอนนะฮะในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่นะฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานในการเล่นเกมเยือนของพวกเขานะก็ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับชนะสี่นะครับแพ้หนึ่งนะครับการแพ้นะก็คือการบุกไปแพ้ให้กับทางฝั่งของไอมาลายฮะยูเวนตุสฮะในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะสามประตูต่อหนึ่งนะครับ นัดนี้ฮะผมมองว่านะทางฝั่งของไฮโอเฟนนะฮะแนวรับของพวกเขานะตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ลงตัวนะฮะเสียประตูเกือบทุกนัดนะครับแล้วทางฝั่งของปารีสนะในบ้านนะก็ถือว่าเกมรุกนี่จัดจ้านฮะนัดนี้ครับผมขอมองไปที่สกอร์สูงนะแต่ว่าปารีสก็มีโอกาสที่จะเสียประตูนะครับผมคิดว่าอย่างนี้นะนัดนี้ฮะขอเลือกเชียร์ฮะที่สกอร์สูงฮะสามลูกควบสามลูกครึ่งครับ มาถึงคู่ที่ห้านะครับจะเป็นทางฝั่งของสิงห์พังงาดฮะแอสตันวิลล่าฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญานะครับคู่นี้ครับแฮนดิแคปราคานะเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านฮะเป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับทางฝั่งของแอสตันวิลล่านะลูกทีมของอูไนเอมิรีนะฮะ วันนี้ฮะเขาจะไม่มีทางฝั่งของโรบินโอเซ่นะกับไทรอนมิงนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะ วันนี้ก็น่าจะมาในระบบเก่งของพวกเขาฮะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะมีเอมิลิโนมาตินเนสฮะเป็นผู้รักษาประตูนะแนวรับสี่คนฮะมีลูกาดีนมีเปาตอเรสมีคาร์ลอสแล้วก็เป็นเอสลีคอนซ่านะ แล้วก็ตรงกลางสองคนฮะคู่หูจากเบลเยียมฮะอย่างยูริเตเลมองกับโอนาน่าก็พร้อมที่จะลงสนามนะมีตัวทำเกมเป็นมอร์แกนโรเจอร์ฮะมี จาคอบแรมซี่ทางฝั่งซ้ายฮะมีจอห์นแม็กกินทางฝั่งขวานะแล้วก็ศูนย์หน้าต่อเป้าฮะจะเป็นโอลิวัตกินนะครับ มาดูทางฝั่งของทีมเยือนบ้างฮะอย่างโบโลญญานะลูกทีมของวินเซนโซฮะอิตาเลียโนนะครับนั่นนี่ฮะเขาจะไม่มีทางฝั่งของเรวิสเฟอร์กูสันนะครับแล้วก็เป็นมาตินเอริกนะแล้วก็อีกหนึ่งคนนะฮะจะเป็นอาบิเชอร์นะที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะวันนี้ก็น่าจะมาในระบบเก่งของเขาเหมือนกันนะฮะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ มีผู้รักษาประตูเป็นสโครอฟสกี้ฮะแนวรับนะฮะจะเป็น ลูคูมี่นะแล้วก็เป็นเบเกม่านะครับตรงกลางนะเป็นฟอยเลอร์จับคู่กับโมโรฮะมีฟาเบียนเป็นตัวทำเกมนะแล้วก็ศูนย์หน้าต่อเป้านี้จะเป็นแคสโตนะครับ เรามาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งวิลล่ากันก่อนครับ ห้า นัดหลังสุดนะชนะ สาม เสมอ สอง นะครับ ในศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดนะเขาก็เพิ่งเปิดบ้านชนะทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกฮะลูกทีมของแวนซองกอมปานีมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผลงานการเตะในบ้านของวิลล่านะ ห้า นัดหลังสุดฮะก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับก็คือการแพ้ให้กับทางฝั่งของ อาร์เซนอลนะฮะสองประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูผลงานทางฝั่งของทีมเยือนบ้างฮะอย่างโบโลญญานะครับลูกทีมของวินเชนโซอิตาเลียโนนะฮะก็ถือว่าตอนนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับห้านัดหลังสุดนะชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับการชนะนะก็คือการชนะทีมน้องใหม่ฮะอย่างมอนซ่าฮะแบบหืดจับนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดนะที่มาเยือนที่อังกฤษนะฮะก็แพ้ให้กับทางฝั่งของลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ นั่นนี้ฮะผมมองว่านะ ทางฝั่งของวิลล่าฮะในบ้านฮะตอนนี้แข็งแกร่งนะลูกทีมของอูไนเอมิเร่ฮะเก่งในบอลถ้วยแล้วครับนัดนี้น่าจะเอาอยู่นะน่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากครับนัดนี้ขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านฮะอย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าฮะในราคาหนึ่งลูกครับจะหนักจัดเต็มได้เลยฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งละกันนะฮะใครมีปากกา มีกระดาษนะฮะหยิบขึ้นมาจดได้เลยฮะห้าคู่ของเราวันนี้นะเดี๋ยวทางฝั่งของคู่เรอัลมาดริดกับดอร์ทมุนด์นะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มนะเป็นตัวเน้นตัว V ของเรานะฮะ วันนี้ครับห้าคู่นะคู่แรกนะฮะเป็นทางฝั่งของเอซีมิลานกับคลับบรูซนะคู่นี้เราเลือกเชียร์ที่สกอร์สูงสามลูกนะครับคู่ที่สองฮะเป็นโมนาโกนะกับชเวน่าชเวด้านะฮะคู่นี้เราเลือกเชียร์เจ้าบ้านฮะอย่าง อาร์ เอส โมนาโกฮะในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะหรือว่า หนึ่งจุดสองห้า นะครับ คู่ที่สามฮะจะเป็นทางฝั่งของไอมาลาฮะยูเวนตุสฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสตุ๊ตการ์ดนะคู่นี้ฮะเราเลือกเชียร์ที่สกอร์สูงฮะสองลูกครึ่งนะครับ คู่ที่สามคู่ที่สี่นะฮะจะเป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ พี เอส วี ไอโอเฟนนะคู่นี้เราก็เลือกเชียร์ที่สกอร์สูงฮะสามลูกควบสามลูกครึ่งนะหรือว่า สามจุดสองห้า นะครับ แล้วคู่สุดท้ายฮะ จะเป็นทางฝั่งของวิลล่าฮะจะเปิดวิลล่าพาร์คนะต้อนรับการเยือนของโบโลญญานะครับคู่นี้ฮะเราเลือกเชียร์เจ้าบ้านฮะอย่างแอสตันวิลล่าฮะที่เก่งในบอลถ้วยนะนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะทางฝั่งของ มิวนิกมาฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะความมั่นใจกำลังมานะฮะตอนนี้ ไปเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านฮะอย่างวิลล่าฮะในราคาหนึ่งลูกครับจะหนักจัดเต็มแล้วห้าคู่นี้ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะมาตามตัวเน้นตัว V นะมาตามบอลสดของเรานะในกลุ่มนะฮะในกลุ่มของเรานะมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ท่านเลยนะ มีกลุ่มได้ถึงสิบสี่กลุ่มนะฮะถ้าไม่ดีจริงไม่มีเยอะขนาดนี้นะมีเซียนชั้นนำของประเทศอยู่ในกลุ่มหลักมากมายหลายท่านเลยนะครับใครอยากเข้าครับก็อย่าลืมครับแอดไลน์ที่แรก เอส ที พี หกเก้า นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีนะครับผม